ผมหล่ออย่างวะ
ได้เลยพี่
ก็เหมือนทุกครั้งอะ
พี่ฟิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าอ่าเพชรศิลาหน่อยพี่เป็นยังไงบ้างครับเจอสะท้านเมือง
เจอของหินที่สุดตั้งแต่เป็นนักมวยมาแล้วพี่ว่าตั้งแต่ค่ายใช่แล้วก็มวยขึ้นชั้น
ใช่ไหมพี่
ชั้นใหญ่ชั้นใหญ่
ช้าไปเร็วไป
จริงๆพี่ว่ามัน จังหวะนี้มันก็ต่อยได้หมดนะ
อ่า
เพียงแต่ว่าก็ ก็จริงๆน่าจะเก็บมาดูอีกสักไฟต์สองไฟต์แต่ว่าพอดีมันมันติดเรื่องโควิดด้วยอะไรด้วยก็โปรโมเตอร์ก็ประกบมาก็ให้ต่อยกันนะ
น้ำหนักเป็นไงบ้างพี่
น้ำหนักอ๋อจริงๆแล้ว เอ่อน้ำหนักของส่วนตัวของมวยพี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ตอนแรกก็ถ้าต่อมานิดนึงมันก็ยังโอเคแต่ว่าพี่ก็ยังเชื่อใจในการตัดสินใจของทางเพชรยินดีนะว่าเอ่อประกบมาเนี่ยมวยระดับต่อยคู่เอกถ้ามันห่างมากอะไรเนี่ยมันคงคงต่อยกันไม่ได้ใช่ไหมเขาทำงานมาหลายสิบปีใช่ไหมมวยต่อยมาน้ำหนักไหนเขาคิดว่าเหมาะสมแล้วก็แล้วก็ต่อยครับ
สังเกตอาการน้องไฟท์นี้เป็นไงบ้างครับดูความตั้งจงตั้งใจ
ก็ก็ ก็เต็มที่เต็มที่เต็มที่ครับเด็กมันก็ตั้งใจเต็มที่รู้ว่าเจอของแข็งก็ต้องต้องตั้งใจมากกว่าเดิมนะครับผม
พื้นฐานรวมๆแล้วในค่ายนี้เพชรศิลาเป็นคนแบบไหนขยันที่สุดหรือว่ากลางๆหรือว่ามีวินัยไหมอะไร
จริงๆเนี่ย เป็น แทบจะความรับผิดชอบเบอร์หนึ่งเลยนะ ตื่นคนแรก นอนคนแรก นะรับผิดชอบมากไม่ต้องปลุกตอนบ่ายไปวิ่งก็ตื่นคนแรกตอนเช้าก็ตื่นคนแรกคือเขาจะเป็นคนที่แบบ ตื่นมารออาบน้ำรอแล้ว
เออ
อ่าแล้วปลุกเพื่อนด้วยอะไรด้วย
เออ
ความมีวินัยสูง
ก็เลยทำให้มาถึงวันนี้นี่คือตัวตนของเขาอยู่แล้ว
ก็อ่าส่วนหนึ่งใช่ใช่เขาตั้งใจเขาตั้งใจ
ไฟท์ที่ไปญี่ปุ่นกับไฟท์กับสะท้านเมืองเล็กถ้าเทียบกันไฟท์ไหนพี่หนักใจกว่า
จริงๆมันเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะเพชรศิลาถามว่าถึงตอนที่ไปต่อยญี่ปุ่นเนี่ยต่อยกับเรียวยะ
ครับ
สู้กันเตะขาต่อยหมัดแล้วไปต่อยบ้านเขาก็เจอด่านหินเหมือนกัน เราก็ถือว่าผ่านมาได้นะถามว่าสะท้านเมืองเล็กตอนนี้ก็ ชนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแพ้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าต่อยกับยอดมวยนะครับผม
ดูว่าอายุใครหนักกว่าครับนักมวยญี่ปุ่นกับกับสะท้านเมือง
คนละแบบอ่ะ
คนละแบบเหรอ
ใช่ คือญี่ปุ่นเรียวยะเขาเป็นแชมป์ราชดำเนินตอนนั้นร้อยห้าปอนด์
อือฮึ
เราก็ไปชิงก็ก็ชนะมาแต่ว่าอย่าลืมว่าเรียวยะกับสะท้านเมืองเล็กคนละอย่างเรียวยะอายุน้อย
อืม อืม
นะยี่สิบต้นๆแต่สะท้านเมืองเล็กนี่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้วกระดูกมวยนี่คนละอย่าง
อืม
เหนื่อยกว่าเยอะคนละอย่างกันคนละอย่างกัน สะท้านเมืองเล็กคือยอดมวย นะเรียวยะคือมวยเก่ง อ่ามวยดังครับผม
อืมแล้วก็ดูแต่ว่าฟอร์มล่าสุด เขาแพ้เพชรสมจิตเอาไว้ใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้างได้เห็นไฟท์นั้นแล้วก็วิเคราะห์
ก็
สะท้านเมืองเล็กก่อนจะมาเจอไฟท์นี้
ก็อาจจะอาจจะเขาอาจจะเดินช้านิดนึงแหละแล้วก็หายไปนานด้วยครับเมืองเล็กนะก็เลยแพ้เพชรสมจิต ถามว่าถ้าเปรียบเทียบเพชรสมจิตกับเพชรศิลามันก็คนละอย่างอ่ะ
แล้วไฟท์นี้ดูว่าร่างกายเขาจะดีกว่าไฟท์นั้นด้วยซ้ำวันที่เจอกับเพชรศิลาไฟท์เนี้ย
ก็เขาหายใจมาก่อนไฟต์หนึ่งครับเพชรศิลาตอนแรกต้องเจอ
เออ
แกงามไหม แล้วก็หรือว่าใครสักคนเนี่ยเราก็ไม่ได้ต่อย
อืม
ทำน้ำหนักแล้วสามสี่วันเนี่ยแหละถ้าที่พี่จำไม่ได้แล้วก็ติดโควิดพอดีก็เลยไม่ได้ต่อย ครับผม
ก็เลยขึ้นชั้นมาเจอกับสถานเมืองเลย
ครับผมใช่
อ่ะพี่ฟิวฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามเด็กในค่ายแล้วก็ค่ายด้วยนะครับเราทำมวยเด็กขึ้นไปหลายคนนะแล้วเวทร้อยสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เนี่ยเรามีสี่ห้าคนเยอะมากมวยที่ขึ้นมาตั้งแต่ เกตถ่ายทอดคู่หนึ่งจนถึงเพชรศิลาต่อยคู่เอกเนี่ย มีครบครับผม ขอบคุณนะครับ